สวัสดีครับผมกับผมแอดคนเดิมสุรัตน์โสภีจากช่องลุยกลางตะวัน ช่วงนี้โควิดก็มาแล้วล่ะ อันตรายมากจะไปไหนจะมาไหนก็ระวังกันด้วยนะครับ แต่วันนี้ไม่มีอะไรกิน เพราะเย็นๆมาก็จะไปเดินตลาดก็กลัวโควิด แต่แอดจะทำกับข้าวกินเอง วันนี้ก็มีหมูนะครับ มีหมูสามชั้น ข้าวหมูสามชั้นมันมาก แต่เราไม่รู้จะทำอะไรกินแอดจะทำ หมูย่างใบตอง อยากจะรู้ใช่ไหมว่ามันน่ากินขนาดไหนแอดก็มีหมูนะครับ นี่มีหมูสามชั้นนะครับ นี่ครับ สำหรับเราจะมาย่างใบตองแต่จะหมักก็ได้ไม่หมักก็ได้ คืออย่างแอดหมักมาแล้วถ้าไม่หมักก็โรยเกลือหรือจะทำน้ำจิ้มไป พอเราได้หมูมาแล้วเนี่ยปุ๊บเราก็จะมาทำการย่างใบตองกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนี่เลย ก่อนอื่นเราต้องนำใบตองมาก่อนนะครับ ใบตองอาจจะหลายๆชั้นหน่อยมันเรียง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 เดี๋ยวแอดทำให้ดูนะครับ ใบตอง แล้วต่อใบตองมาเรียงเรียงกันนี้นะครับ หลายๆชั้นหน่อยนี่ประมาณนี้ ใส่ใบตองประมาณนี้ นี่เลยกันมันไหม้ถ้าเราใส่ใบตองน้อยมันจะไหม้ซะก่อนเดี๋ยวมันจะไม่สุก นี่ใช้ใบตองมาเรียง นี่เลย เอาครับ นี่เลย สี่ชั้นสามสี่ชั้น อย่างนี้ นี่เสร็จแล้วเราก็นำหมูที่เราเตรียมไว้แล้วเป็นหมูสามชั้นนะครับไม่ต้องกลัวอ้วนเพราะเราไม่ได้กินทุกวันอยู่แล้ว เราหลายๆวันกินในแอปก็เป็นปีแล้วที่มาทำนี่แหละครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำว่ามันจะอร่อยขนาดไหนหน้าตามันเป็นนี่เราก็ใส่หมูไปเรียง ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่เราก็เรียงหมูไม่ต้องให้มันทับกันมากไม่ต้องให้มันซ้อนกันมากนะครับ แอปจะใส่ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ห่อใบตองเข้ามา นี่ห่อมาแบบนี้ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากแค่ห่อมา ให้ใบตองมันมาอัดกันไว้อย่างนี้ เพราะเราจะย่าง เอาถ่าน ที่เราเตรียมไว้ นี่ เอาไม้ มากลัดซะหน่อยก็ดี ให้มันอยู่ แต่เราก็จะใช้เหล็กย่างประมาณนี้ ย่าง ใช้เหล็กย่างประมาณนี้ เนี่ยแค่นี้ไม่มีอะไรมากเสร็จเราก็ไปย่างเตาถ่าน รอเตาถ่านให้มันนี่เลย เตาถ่านที่เราเตรียมไว้ เราก็จะย่างกันแล้วนะบัดนี้ นี่เราเตรียมแล้วย่าง หมูเนี่ย ถ้าเราไปผัดไปอะไรมันก็จะเลี่ยนเพราะเป็นหมูสามชั้นคือหมูสามชั้นเนี่ยมันมาก มันเยอะกินกูอ้วนเสียสุขภาพ แต่เราไม่ได้กินบ่อย แต่ทำแบบเนี้ยมันจะหอมใบตอง เพราะแอดเคยทำมาแล้ว แต่ในนี้แอดไม่แต่ว่าไม่เคยทำลงคลิป YouTube สักที แต่วันนี้จะทำให้ดู ก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยแค่ห่อใบตองแล้วก็เราก็เอามาย่างเงี้ยครับย่างไปเลย ใบตองเราก็จะใส่หลายชั้นหน่อย กันมันไหม้ซะก่อนเดี๋ยวหมูจะไม่สุก4ชั้นขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอดูว่าย่างเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง นี่เลยครับเราย่างแล้ว เวลาย่างมันก็จะไม่มีควันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่หยดลงใส่เตาถ่านเรา เพราะมีใบตองหุ้มอยู่ แต่เราไม่ต้องไปกลับบ่อย เราย่างกลับสัก2รอบพอ เนี่ยครับ ย่าง เดี๋ยวจะดูหน้าตามันว่าจะประมาณไหนรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มีคนเฝ้าด้วย นี่ลูกชายนอนเฝ้าอยู่ นี่บิ๊กซี บิ๊กซี บิ๊กซีเฝ้าเหรอลูกเหรอหันมาหน่อยดิโอ้บิ๊กซีบิ๊กซีเฝ้าหมูเฝ้าหมูย่างให้พ่อ โอ้นอนเฝ้าไปต่อเนาะย่างให้พ่อด้วยนะ โอเค นี่เลย เรามาดูกันครับย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไงน่ากินขนาดไหนแอปจะพักมาให้ดูนี่ หมูย่างใบตอง หมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้น ความหอมของใบตองมันจะอร่อยมาก มันจะหอมมากครับ หอมกลิ่นใบตองดูสักก่อนดูสักก่อน นี่ เนี่ย มันจะหอมมากเลยนะครับท่านผู้ชม จะหอมมากเลย เดี๋ยวแอปจะเอาใส่จานให้ดูนะครับ โอ้โห นี่เลย มีใบตองไหม้ติดมานิดนึง นี่เหลืองกำลังน่าทานเลย นี่ นี่ สุกแล้วเรียบร้อยนี่ครับ หมูย่างใบตอง ควันฉุยฉุยแล้วก็หอมด้วย ไปทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับ โควิดอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเดินตลาดให้เสี่ยงโควิด ไม่ต้องไปเดิน ไม่ต้องไปเสี่ยง ชีวิตเราอยู่บนความเสี่ยงอยู่แล้ว เรื่องโควิดเราไม่ต้องไปเสี่ยง เราก็ซื้อหมูมาใส่ตู้เย็นไว้ เป็นหมูสามชั้น ก็ทำตอนนี้แอปก็จะไปทำน้ำจิ้มทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย มีหมูสามชั้นจะหมักก็ได้ไม่หมักเราก็เอาเกลือโรยหน่อยหรือรสดีก็ได้ หรือจะทำน้ำจิ้มเลย เนี่ยแค่มีใบตองแล้วก็มีเตาถ่านเหมือนที่ทำให้ดูนี่นะครับ เนี่ยทำให้ดู เนี่ยพอย่างใบตองมามันก็จะเหลืองประมาณนี้ครับ แล้วก็จะหอมหอมใบตอง มันจะมี กลิ่นหอมน่ากินมากเลย ลองทำดูง่ายๆได้ที่บ้านนะครับด้วยมือเราเนี่ยมื้อเย็นมาก็ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปเสี่ยงโควิดไม่ต้องไปเดิน ไม่ต้องไปปะปนกับคนพลุกพล่านด้วยแอดก็ทำกินเองที่บ้านเนี่ยทำกินกับลูกชายตัวเล็กสี่ขานี่แหละ โอเค คลิปนี้ แอดทำให้ดูแล้วก็ลองไปทำดูนะครับส่วนคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นยังไม่ได้กินข้าวเย็นเนี่ยกินหมูนี่แหละครับเนี่ย โอเคสวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามช่องลุยกลางตะวันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันใหม่กับข้าวเย็นจะมีอะไรกินก็อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับทำง่ายๆกินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย